กู้ภัยจีนชาติแรกถึงที่เกิดเหตุ นานาชาติรุดช่วยเหลือเมียนมา ภายหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงในเมียนมาทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก รวมถึงสิ่งปลูกสร้างสำคัญได้รับความเสียหายอย่างหนัก แรงสั่นสะเทือนดังกล่าวยังสะเทือนถึงประเทศไทยจีนและอินเดีย โดยเมื่อวันที่ 28 มีนาคม สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า รัฐบาลทหารเมียนมาภายใต้การนำของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ 6 ภูมิภาค ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง พร้อมขอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากนานาประเทศ ล่าสุดเช้านี้ 29 มีนาคม ทีมกู้ภัยฉุกเฉินจากมณฑลยูนนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เดินทางถึงนครย่างกุ้งของเมียนมา พร้อมอุปกรณ์กู้ภัยฉุกเฉิน รวมทั้งสิ้น 112 ชุด ประกอบด้วย อุปกรณ์ตรวจจับชีวิตแบบครบวงจร ระบบเตือนแผ่นดินไหว ดาวเทียมแบบพกพาและโดรน ตามรายงานของสถานเอกอัครราชทูตจีนในเมียนมา ทีมกู้ภัยจะเดินทางต่อโดยรถยนต์ ไปยังกรุงเนปิดอร์ เมืองหลวงของเมียนมา เพื่อเข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตามข้อมูล Global Times ระบุว่า ทีมกู้ภัยชุดนี้เป็นทีมที่จัดตั้งขึ้นโดยทางการจีน และยังเป็นทีมกู้ภัยต่างชาติทีมแรกที่เดินทางถึงเมียนมา ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกล่าวในวันศุกร์ 28 มีนาคมว่า ความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในเมียนมาเป็นภัยพิบัติร้ายแรง และรัฐบาลสหรัฐพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ข้อมูลจากรัฐบาลทหารเมียนมาระบุว่าแผ่นดินไหวขนาด 7.7 มาตราโมเมนต์เกิดขึ้นในภาคกลางของเมียนมาเมื่อวันศุกร์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 144 คน และบาดเจ็บมากกว่า 700 คน อย่างไรก็ตามขอบเขตความเสียหายทั้งหมดจากแผ่นดินไหวยังไม่ชัดเจน เนื่องจากรัฐบาลทหารเมียนมายังคงควบคุมข้อมูลอย่างเข้มงวดท่ามกลางสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นภายในประเทศ ขณะที่เมียนมายังคงเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก โดยต้องพึ่งพาจีนและรัสเซียมากขึ้น